ชมความน่ารักน้องปีใหม่โชว์สเต็ปแดนซ์จนแม่แพท ยังต้องยอมแพ้เลย เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์มากไปด้วยความสามารถจริงๆสำหรับน้องปีใหม่ ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่แอฟทักษอร กับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ ต้องขอบอกเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไหนที่น้องปีใหม่ชื่นชอบ คุณพ่อคุณแม่ก็สนับสนุนเต็มที่ แถมตอนนี้น้องปีใหม่สามารถทำได้หลากหลายกิจกรรมทั้งร้องเพลง เล่นไวโอลิน เล่นเปียโน เต้นบัลเล่ต์ รำไทย การแสดง ถ่ายแบบ อย่างล่าสุดแฟนๆ ก็เผยคลิปความน่ารักของน้องปีใหม่กับสเต็ปแดนซ์เพลงเซโนริต้า เรียกได้ว่าเต้นแรงจัดเต็มใส่ไม่ยั้งกันเลยทีเดียว แม้แต่แม่แพทณปภายังต้องยอมแพ้หลานเอาเป็นว่าจะขนาดไหนนั้นไปชมกันเลย ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกด ซับสไครบ์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการรายงานข่าว ถ้าไม่อยากพลาดข่าวร้อนแรงในแต่ละวัน อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ